ถ้าพูดแล้วอย่าอิจฉานะ อิชิตันไม่มีหนี้นะบริษัทอิชิตันนอกจากนี้เจ้าหนี้การค้า
เลยยกเว้นเจ้าหนี้การค้า
หนี้ที่แบบกู้แบงค์ระยะยาวๆไม่มี
ศูนย์เป็นศูนย์
ศูนย์
ทำได้ไงครับ
ส่วนตัวคุณตันตอนนี้ก็ศูนย์ไม่มีตังค์แต่ผมไม่มีหนี้อ่ะก็ก็ไม่ได้ถูกกับผิดนะแล้วแต่บางคนก็จริงๆแล้ว
อ่า อืม
เข้าข่ายโง่ด้วยนะ คือธุรกิจจริงๆในตลาดหรือว่านักลงทุนธุรกิจจริงๆอ่ะ
ครับ
สมมติว่าจะทำคอนโดแท่งหนึ่งพันล้านแล้วกัน
อ่าฮะ
ผมว่าต้องเอาสมมติว่าเอาตึกนี้แล้วกันตึกทีวันเป็นตึกผมใช่ไหม
อ่าตึกที่วัน ครับ
ตึกนี้ประมาณ ลงทุนไปค่าที่นะบวกค่าก่อสร้าง สองพันห้าร้อย ล้านแล้วกัน
ตึกนี้นะฮะทั้งหมดเลยนะ
อ่าแต่ถ้าเป็นบริษัทมหาชนหรือคนที่ทำธุรกิจแบบแบบอีกแบบหนึ่งนะเขาจะลงทุนห้าร้อยกู้แบงก์
ครับ
สองพัน
นี่ตามทฤษฎีเลยนะ
อ่าแค่นี้พอแล้วแบงก์ให้กู้อยู่แล้วถ้าเรามีชื่อเสียงมีเครดิต
อ่า ใช่
นะเรากำไรห้าร้อยเท่ากับเราลงทุนห้าร้อยกำไรห้าร้อยยิวเท่ากับหนึ่งเท่า
แต่ หนึ่งเท่า
แต่ผมลงทุน สองพันห้าร้อยกำไรห้าร้อยสมมติเท่ากันแล้วกัน
อ่า อ่าฮะ
คือยิวผมก็ดูต่ำกว่าแต่ผมไม่มีความเสี่ยงเลย
ถูก อืม
เลือกแบบไหนก็แล้วแต่เลือกอีกนะ
อืมอืม
ไม่ได้ถูกนะมันก็ผิดด้วยซ้ำไปนะแต่แต่อดีตสอนผมว่าโอ้ยอย่าเลยอย่ามีภาระอย่าพนักงานเยอะอย่ามี
ใช่ฮะ เหรออืม
ความผูกพันเยอะเพราะเราจะเลิกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
อ่าฮะ มันเรื่องเรื่องเรื่องนี้จริงครับเพราะว่าอย่างที่คุณตันก็บอกว่าธุรกิจที่มันสั้นลงใช่ไหม
ใช่ใช่
และอะไรที่มันคุมไม่ได้เยอะมากเลยถูกไหมฮะ
ใช่เอาตึกทุกวันนี้พูดตรงๆนะผมโชคดีมากตึกผมเกิดในช่วงที่ออฟฟิศขาด
โอ้โห
เมื่อ เจ็ดแปด ปีก่อนนะออฟฟิศทีวันเนี่ยเป็นอาจจะเป็นหนึ่งใน
อ่า
อาคารให้เช่านะ
อืม
ที่แบบสร้างเสร็จปุ๊บเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
โอ้โห
แต่ถ้าวันนี้บัญชาไปสร้างออฟฟิศวันนี้นะสร้างเสร็จปุ๊บมีคนเช่า
โอ้ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าคุณเก่งมาก
เก่งมากแล้วอืม
งั้นยุคเวลามันเปลี่ยนไปไง
อืมอืม
ถ้าเรามีหนี้
อืม
สองพัน ล้านแล้วเรามีคนเช่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
พอจ่ายดอกเบี้ยไหมครับไม่พอ
โอ้ ไม่พอ
ดอกเบี้ยยังไม่พอเลยต้องจ่ายเงินต้นอีกนะมันก็จะไปเอาเงินแม่เอาเงินเมียเอาเงินญาติรู้จักใครเนี่ยขอยืมหมดแหละผมจะพอแต่ที่นี่ผมสบายสบายผมเหลือเท่าไหร่ก็เหลือเท่านั้น
อ่าฮะ อืม